การประเมินครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ปี 2564 นางวิภารัตน์ คามแสน วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สาขาภาษาไทย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2547 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย อายุราชการ 17 ปี การลงโทษทางวินัยข้าราชการ จรรยาบรรณวิชาชีพ ไม่เป็นผู้ถูกลงโทษทางวินัยค่ะ เป็นวิทยากรหรือกรรมการหรือคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะชีวิต 1. ครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสีขาว 2. ครูผู้สอนเพศวิถีศึกษาการพัฒนาการเรียนรู้แบบ e-learning 3. ครูผู้ตรวจข้อสอบสาระภาษาไทยอัตนัยโอเน็ต สทศ ปี 2559 ถึง 2562 รายงานที่สะท้อนผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 คุณลักษณะ พฤติกรรมประจำตัว ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย จรรยาบรรณ มีวินัยต่อตนเองและหน่วยงาน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดผลดีต่อส่วนรวม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยการเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นผู้นำทางด้านวิชาการ นำความรู้มาประยุกต์ใช้และพัฒนางาน ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน หน่วยงาน และชุมชนค่ะ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ ข้าพเจ้ามีวุฒิภาวะในการจัดการกับอารมณ์ที่เหมาะสม มีอารมณ์มั่นคง ข้าพเจ้าถือว่าการสอนคือหน้าที่หลักของครู เมื่อเข้าห้องเรียน ครูต้องสามารถปรับอารมณ์ให้พร้อมสำหรับการสอนอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงเป็นคนที่อารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส มองโลกในแง่บวก มีทัศนคติที่ดี และเป็นมิตรกับทุกคน พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษาชั้นป.4 ซึ่งข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีทักษะและมีเจตคติที่ดีในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้ามีการจัดการอย่างเป็นระบบและขั้นตอนดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและสัมภาษณ์นักเรียนและผู้ปกครอง 2. การคัดกรองนักเรียน โดยคัดกรองนักเรียนปกติและนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 3. การส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะ มีความเป็นผู้นำ กล้าแสดงออกทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยการให้คำปรึกษาและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ให้กับนักเรียนค่ะ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ ข้าพเจ้ามีการวางตัวอย่างเหมาะสม ทางด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ข้าพเจ้ามีการจัดทำแฟ้มเอกสารทางวิชาการที่สามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครู เช่น นวัตกรรม วิจัยชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการจัดทำเอกสารต่างๆ จะเห็นได้จากเพื่อนครูต่างโรงเรียนมาศึกษาดูงานเอกสารด้านวิชาการของข้าพเจ้าอยู่เสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและเป็นที่ยอมรับในการทำงานค่ะ ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต 2.1 การวางแผนจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าได้วางแผนจัดการเรียนรู้ชั้นป.4 เน้นเนื้อหาเรื่องพัฒนาการและสัมพันธภาพ เป็นการเตรียมนักเรียนให้เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงเมื่อเติบโตเข้าสู่วัยรุ่น เพื่อรู้จักตัวเองทั้งร่างกายและอารมณ์ รู้จักความแตกต่างระหว่างตนเองกับเพื่อน ความต่างเรื่องครอบครัวและเพศวิถี เสริมสร้างความมั่นใจในตนเองและการเคารพผู้อื่น รวมทั้งเรียนรู้พื้นฐานในการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน รู้จักแบ่งปันและขอโทษ 2.2 กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้มิติเพศวิถีศึกษา ในหัวข้อพัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งสอดคล้องกับองค์ประกอบของทักษะชีวิตคือ การเสริมสร้างความตระหนักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เรื่อง ทุกคนเป็นคนพิเศษ รสนิยมที่แตกต่าง การเสริมสร้างการคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจ เรื่อง สุขภาพดีถ้าใช้เป็น การเสริมสร้างจัดการกับอารมณ์ เรื่อง เติบโตและการเปลี่ยนแปลง การเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เรื่อง นี่คือฉัน 2.3 การใช้สื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้จัดสภาพแวดล้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพศวิถี และสัมพันธภาพการศึกษา โดยได้จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต มีการใช้สื่อนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับผู้เรียน และให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม สามารถเลือกใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้และทักษะชีวิต เช่น เลือกสื่ออุปกรณ์ที่เป็นจริงจะช่วยให้นักเรียนได้สัมผัส แต่หากไม่สะดวกก็อาจจะใช้ภาพแทนค่ะ 2.4 การวัดและประเมินผลพฤติกรรมทักษะชีวิตนักเรียน ข้าพเจ้าได้วัดและประเมินผลพฤติกรรมที่สอดคล้องกับทักษะชีวิต ดังนี้ ใช้การสังเกต การทำงานเป็นทีม การตอบคำถาม และการนำเสนอผลงานค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง เติบโตและเปลี่ยนแปลง
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือหน้าอกหนูขยายขึ้นค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือสะโพกหนูขยายขึ้นค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงหนูสูงขึ้นนิดเดียวค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ ผมสูงขึ้นและเสียงแหบครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงของผมคือผอมลงครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือมีกลิ่นตัวครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมีขนมากขึ้นครับ ที่เปลี่ยนไปคือน้อยใจและโกรธง่ายครับ
ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ระดับดี ร้อยละ 88.23 2. นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ระดับดี ร้อยละ 82.35 3. นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการจัดการกับอารมณ์และความเครียด ระดับดี ร้อยละ 94.11 4. นักเรียนมีทักษะชีวิตด้านการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ระดับดี ร้อยละ 100 ค่ะ เมื่อเรียนเพศวิถีแล้วได้ประโยชน์อะไร
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงของสังคมครับ เข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขค่ะ
3.2 รางวัลหรือผลงานนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทักษะชีวิต 1. รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2562 ระดับสพป.เลย 1 2. รางวัลระดับเงิน กิจกรรมแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้น ป.1-3 การแข่งขันทักษะวิชาการ ปี 2561 ระดับสพป.เลย 1 3. รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งเรียงร้อยถ้อยความ ป.4-6 การแข่งขันทักษะวิชาการ ปี 2560 ระดับสพป.เลย 1 4. รางวัลชมเชย การเขียนเรียงความ ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2560 ระดับสพป.เลย 1 5. รางวัลชมเชย การคัดลายมือ ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2559 ระดับสพป.เลย 1 6. รางวัลชมเชย การเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2559 ระดับสพป.เลย 1 7. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การเขียนเรียงความ ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2558 ระดับสพป.เลย 1 8. รางวัลชมเชย การเขียนตามคำบอก ระดับชั้น ป.4-6 โครงการรักภาษาไทย ปี 2558 ระดับสพป.เลย 1 มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนหน้าเสาธง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ค่ะ รางวัลหรือผลงานที่เกิดกับครูที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนางานทักษะชีวิต จากการที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานจัดการเรียนการสอนบูรณาการทักษะชีวิตมาอย่างยาวนาน ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. ครูสาระภาษาไทยผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ปี 2559 หน่วยงาน สพป.เลย 1 2. รางวัลคุรุคุณธรรมระดับดีเด่น ปี 2561 หน่วยงาน ครุสภาและสพป.เลย 1 3. รางวัลครูผู้รับผิดชอบโรงเรียนสีขาวระดับเงิน ปี 2561 หน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ 4. รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ โครงการรักภาษาไทย ปี 2562 หน่วยงาน สพป.เลย 1 5. ครูผู้สอนเพศวิถี ระดับชั้น ป.4 ถึง 6 รางวัลโล่ดีเยี่ยมระดับภาค ปี 2563 ศูนย์อนามัยที่ 8 จังหวัดอุดรธานี 6. ครูดีไม่มีอบายมุข ปี 2563 หน่วยงาน สพฐ. เกียรติบัตรที่ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ รางวัลหรือผลงานที่เกิดกับสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะชีวิต 1. รางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับเงิน ปี 2561 หน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลสถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพศวิถี รางวัลโล่ดีเยี่ยมระดับภาค ปี 2563 หน่วยงาน ศูนย์อนามัยที่ 8 จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ